สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำก็ไปอ่าน ข้อมูลดีๆมาก็เลยอยากจะมาแชร์แล้วก็มาฝากให้เพื่อนๆทุกคนฟังนะคะ ตามหัวข้อเลยค่ะ ของ 5 อย่างที่ไม่ควรใช้เมื่อไปโรงแรมเนาะ น้ำเชื่อว่าทุกคนต้องเคยไปพักโรงแรม เมื่อเวลาเราไปท่องเที่ยวหรืออย่างน้ำกลับเมืองไทยบางครั้งน้ำก็ไปพักโรงแรม น้ำเชื่อว่าทุกคนต้องเคยพักโรงแรมอยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นของ 5 อย่างที่มีคนแชร์ออกมาว่า คนที่ทำแม่บ้านนะคะเขาแชร์ออกมาว่าของ 5 อย่างนี้ไม่ควรใช้นะคะในโรงแรมเนาะ เราก็มาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรกันมั่งค่ะ เรามาดูอันแรกกันเลยนะคะ กาต้มน้ำร้อนไฟฟ้านะคะ ในความคิดของบางคนเนาะ บางคนคิดว่าชักโครกและอ่างอาบน้ำอาจจะสกปรกที่สุดในโรงแรม แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะ บางทีกาต้มน้ำร้อนอาจจะสกปรกกว่าก็ได้ ก็อาจเป็นไปได้เหมือนกันเนาะ เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าแขกคนก่อนที่มาพักหน้าเราทำอะไรกับกาต้มน้ำร้อนไว้มั่ง บางคนอาจจะเอาไปอุ่นอาหาร หรือบางคนอาจจะเอาอะไรใส่ลงไปก็ได้ หรือบางคนอาจจะพิเรนเล่นเอาอะไรใส่ลงไป อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ค่ะ อย่างเราไปพักโรงแรมเขาก็จะมีกาแฟเป็นชุดหรือว่าขิงเป็นชุดให้เรานะคะ ก่อนที่เราจะต้มน้ำร้อนเราก็ควรจะต้มน้ำทิ้งสัก 2-3 น้ำก่อนเนาะเพื่อความปลอดภัย หรือบางคนอาจจะหลีกเลี่ยงโดยการที่ไม่ดื่มกาแฟในโรงแรมเลยก็ได้ อาจจะไปดื่มเบรคฟาสต์ข้างล่าง หรือว่าไปดื่มข้างนอกเลยก็ได้เนาะ ส่วนน้ำเคยไปพักอย่างนี้น้ำเคยอุ่นนมให้ลูกอะค่ะ แต่น้ำแค่ ทำน้ำให้เดือดแล้วก็ เอาขวดนมอะค่ะหย่อนลงไปเหมือนทำให้นมมันอุ่นหน่อยหนึ่ง แต่เราไม่ได้สัมผัสอะไรเนาะ ค่ะ ข้อที่2ก็คือแก้วกระจกใสค่ะ บางโรงแรมอาจจะเตรียมแก้วกระดาษไว้ให้แขกสำหรับดื่มน้ำแทนก็ได้ แต่สำหรับโรงแรมหรูๆมักจะนิยมเตรียมแก้วน้ำกระจกใสๆไว้ให้แขก แต่คุณเชื่อไม่ว่าพนักงานบางโรงแรมใช้แค่น้ำประปาล้างเท่านั้น จากนั้นเขาก็ใช้เศษผ้าในการทำความสะอาด แก้วน้ำจึงอาจจะมีเชื้อแบคทีเรียปนเปื้อน ซึ่งเราดื่มน้ำหรือกาแฟเข้าไปเราก็ดื่มแบคทีเรียเข้าไปด้วย แต่จริงๆแล้วอาจจะไม่เป็นทุกโรงแรมเนาะ อันนี้ก็เป็นแค่คำพูดหรือคำพูดต่อกันว่าให้เราระวังนะคะ บางโรงแรมเขาก็ล้างทำความสะอาดอย่างดีเนาะ เราจะไปเหมารวมว่าเป็นอย่างนี้ทุกที่มันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ เราก็ฟังหูไว้หูค่ะ ค่ะ อันที่ 3 ก็คือรีโมททีวีเนาะ เชื่อว่าหลายคนไปพักที่โรงแรมมักจะพบเจอกับรีโมททีวีที่เป็นสีดำเนาะ เพราะว่าสีดำนั้นเป็นสีที่เห็นความสกปรกยาก ความไม่สะอาดได้ยากมากๆ และพนักงานน้อยมากๆที่จะทำความสะอาดเจ้ารีโมทนี้ เพราะว่าแขกที่เข้ามาพักทุกคนจะต้องใช้รีโมทอย่างแน่นอน แต่ไม่มีใครทำความสะอาดเลย และมือของลูกค้าที่ไปจับนู่นจับนี่มาตลอดทั้งวันนะคะ แล้วก็มาจับรีโมทเป็นเดือนเป็นปีไม่เคยทำความสะอาด แล้วก็มีลูกค้ามากหน้าหลายตาที่แวะเวียนเข้ามาพักที่โรงแรมเนาะ ค่ะ แล้วข้อที่ 4 ก็คือสวิตช์ไฟที่อยู่ข้างเตียงนะคะ ข้างเตียงของโรงแรมก็จะมีสวิตช์ไฟเอาไว้เปิดปิดเวลานอนเนาะ เพื่อสะดวกในเวลาเรานอนจะได้ไม่ต้องไปเปิดไฟไกลเนาะ ซึ่งสวิตช์ไฟนี้เป็นสิ่งที่ใช้บ่อยพอสมควร และเป็นสิ่งที่คู่กับรีโมท เพราะฉะนั้นแล้วก่อนที่จะใช้งานทุกสิ่งนะคะ ควรจะใช้กระดาษหรือว่าทิชชู่เปียกทำความสะอาดให้ดีเสียก่อน ค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ อย่าเชื่อประโยคที่ว่าได้รับการทำความสะอาดแล้ว ขอบอกเลยว่าอย่าไปหลงเชื่อกับประโยคนี้ เพราะคำพูดนี้เป็นคำพูดที่ทุกโรงแรมมีแต่ใช้ว่า ทุกโรงแรมจะทำบางทีไม่เปลี่ยนแม้กระทั่งปลอกหมอนและผ้าปูที่นอน ให้ลูกค้าที่เข้าพักใหม่เลยด้วยซ้ำ เมื่อโดนลูกค้าสอบถามก็มักจะบอกว่า แม่บ้านอาจจะลืมเปลี่ยน ซึ่งจริงๆแล้วเป็นนโยบายการลดต้นทุนของผู้ประกอบการไม่อยากส่งผ้าไปร้านซักผ้า ซักอบรีดบ่อยๆ ที่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง 5 อย่างที่นำมาบอกนี้ อยากจะเตือนจริงๆ อยากจะให้ทุกคนได้ทำความเข้าใจกับสิ่งเหล่านี้ก่อน เพราะมันเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรามากๆ โรงแรมบางโรงแรมอาจจะสะอาดจริงๆ บางโรงแรมก็อาจจะสุดทนก็ได้ ลองสังเกตกันดีๆ บางอย่างรู้ไว้จะได้ระวังเวลาใช้งาน ค่ะ อันนี้ก็นำมาฝาก 5 ข้อนะคะ บางคนอาจจะบอกว่าถ้ากลัวมากก็นอนอยู่บ้านไม่ต้องไปพักโรงแรม บางคนก็อาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะ ค่ะ อาจจะจริงหรือไม่จริงมันก็เป็นข้อแนะนำที่เขาแนะนำกันมาเนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ค่ะ แล้วยิ่งทุกวันนี้เราเจอกับไวรัสระบาดหนักไปทั่วโลกอยู่แล้วเนาะ เราก็ต้องระมัดระวังและทำความสะอาดกันมากขึ้นกว่าปกติอยู่แล้ว การระมัดระวังเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนอยู่แล้วนะเวลานี้เนาะ ค่ะ น้ำก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอนะคะ ถ้าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้ำด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ